ได้ ได้ ได้
ล้น ล้น
ได้
ไปเลยแม็ก โอ้ ใจเข้า
หลัง หลัง ได้
แล้ว สวยนะ สวย ตามแล้ว ไป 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 ไอ้หมู โอ้ย อม อม
เดือนแล้ว หลัง หลัง
ใช่รับ บึ้มบ้าม บึ้ม ยกเว้นเขาเปิดให้เดือน
หลัง ปล่อย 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 จุดยิ้ม ว้าว
นี่
ตำแหน่งลับ
โอ้ย นั่นแหละ
โอ้
หลัง หลัง
ตำแหน่งลับอีกไหม ตำแหน่งลับอีกไหม
เอาไหม เอาแม่ มาแล้ว
โกรธเลย โกรธ โกรธ
ตี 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 ผม
ล้น ล้น
ได้ครับ
ยังไงคะ ยังไงเบส
ไป ได้ ได้ หยุด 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 มาแล้ว ปล่อย ปล่อย
แล้ว
ได้ ดีมาก
อู้
ได้
เอาละแม่เอ้ย
ปล่อย ได้
อ้าว
เกือบเป็นหัวฟาด ได้ ปล่อยปล่อยปล่อย
โอมโอมโอม
อมเลย อม ได้ได้
ไม่
อุ้ย
ไหว
โอ๊ย มาแล้ว
อย่าโดนอย่าโดน
จบอ๋อพี่บัส
เร็ว
ปึ้มอุ้ยคือบ่ต่อ โอ้ยเปิดล็อกหนาแน่ นั่งมายอมจ่ายแล้วไม่เห็นล็อก นี่วันนี้
ได้ มาก่อนนะ
อีหยัง ปล่อยมือ
มาเลย คุณนุชถอยหน้าถอยหลัง เออ
แม่เหมาแม่
ล้างล้างครับ เป็นไงบ้าง
ได้ได้
ได้ได้ไปไปไป
คุณไปเลยดีมาก ได้ พยาบาลเลย ได้ได้ได้ มาแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหยอดหยอด
ของน้ำ